ใหม่มาเป็นรายการท่องเที่ยวซึ่งยังไม่มีชื่อรายการ จะเป็นอุ้ยได้เลยเหรอสิบบาทเกินไปปะ
กินอะไรลูก
บุ๋มสิบบาทเลยเหรอ ตัวแม่ไปปะเมื่อกี้ใครเห็นบ้าง
ไหวเนาะ
อยากให้ทุกคนคิดชื่อรายการใหม่ให้หน่อยค่ะทุกคนค่ะ ขอแค่มีคำว่าไทย เร็ว ถูกใจคนไหนชื่อรายการนั้นจะได้เป็น เอาเลย ขอแค่มีคำว่าไทย
กดใจยืนนอน
ช่วยคิดหน่อยคิดไม่ออกอ่ะ มันยังไม่ถูกใจกันเลยอ่ะ
ยายกดใจให้อยู่นอน
รายการอะไรสกายกดใจอยู่ รายการเที่ยวรายการเที่ยวที่อยากให้มีคำว่า ไทย
นี่มีหัวส้มด้วยอ่ะ
เช่นเธอเที่ยวไทยอะไรอย่างเงี้ย ลุยไทยเป็นไทยเขาบอก ถูกใจยังเป็นไทยลุยไทย มันดูยังไม่ใช่เลย
เกี่ยวกับรถพวกรถไฟต่างๆด้วย
เกี่ยวกับเที่ยว แก้มพีทั่วไทยรักไทย Make in Thailand ตลอนไทย ดูไทยว่ะ เหมือนที่เราคิดกันเองจะลดกว่า คนดู
เขายังไม่เข้าใจเธอต้องบอกเพิ่มอีกไง
ไม่หนูว่ามันต้องใช้ทีเดียวเว้ย ถ้าเอาแค่รถไฟฟ้ามันก็จะได้แค่แป๊บเดียวป่ะ
ก็เอาเขาค่อยๆงอกใหม่ได้ไง
แก้มพีเที่ยวทั่วไทย
เพราะว่านี่มันชัดเวลาเขาบอก search คนฝรั่ง search เขาก็จะ search เป็นแบบ
ไทยดมทั่วไทย อ๋อ
เออ
อยู่อย่างไทย ตะลุยไทย ท่องในไทย ไทยช่วยไทย โปรดมาเที่ยวไทย โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน ไปได้เลยลูก เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่พีและแก้มบุ๋มตะลุยไทย ตามไทย เออตามไทยเหมือนตามใจเนาะ แก้มพีทหอบรักเที่ยวไทย เที่ยวไทยได้ใจท่องทั่วไทย เที่ยวไทยไปกับ เที่ยวไทยได้ใจ
จะเอาสีอะไรเล็งเลย
อ่ะมีมาแล้วหนึ่ง มีมาแล้วหนึ่ง มีมาแล้วหนึ่งเที่ยวไทยได้ใจ Happy ไทย Thailand Only ไทยดมจบ
เออ
เออจริง
รายการไทยดมจบ
เออจริง
Happy ไทย
ก็ดีนะ
เช็คอินทั่วไทยไปกับแก้มพีท เช็ครถไฟฟ้ามหาไทย เออ
ฟัง
อ่ะรถไฟฟ้าเหมือนเขารู้เลยอ่ะพอพี่บุ๋มเล่าให้ฟังปะ
ไม่เขาบอกมาแล้วว่ามันมีเกี่ยวกับรถไฟฟ้า
เออ แบบว่าใช้รถไฟฟ้าในการท่องเที่ยวด้วยอ่ะมีคำว่ารถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามหาไทย
จะได้ไปง่ายอ่ะ
ชีวิตติดไทยเที่ยวแบบไทยๆไทยเท่เที่ยวได้เลาะท่องไทย คันไทย
คันไทยเหมือนคันอะไร
คันคันลิปุ
ใช่
ไทยบุ๋มไทยพีทเที่ยวไปกับไทยดมเลิก
รถไฟฟ้าพาเที่ยว
ไทยเท่เที่ยวได้
ผมบอก Bangkok Go
แบบ
พอ Bangkok Go
รถ
Go Bangkok
ตามรอยเที่ยวไทยโอ้ยไม่มีอะไรถูกใจเลยโว้ย เที่ยวไทย
เป็นไออะไรนะเขาเรียกอะไร
ชีวิตติดไทย
Next station
Head Station Bangkok Go
หนูเกลียดเขา next station อะมันเชยอะ
ก็ Bangkok Go ไง
มันเหมือนรายการช่องห้าสมัยก่อนแบบพี่คิดสอวังอ่ะ
ไม่เอานี่ไหม Bangkok Go เอ้ยไม่ใช่เออ Bangkok Go
Go Bangkok
เออ Go Bangkok Go Bangkok to Thailand
Go เว้นก่อน
อ๋อ
ไทยทัวร์บนราง ทัวร์เที่ยวไทย by แก้มพีทรถไฟฟ้าพาเที่ยวไทยเที่ยวไทยตามใจแก้มพีทแก้มพีทกรีดเที่ยวไทยแก้มพีทกรีดเที่ยวไทย
เอานี่ไหมรัง
เลิศอ่ะ แก้มพีทกรีดเที่ยวไทย อุ้ยฉันชอบนะ
ไทยพาเที่ยวไทย
เหมาะกับพวกเราเพราะสาวแตก
ไทยเที่ยวเอ้ยไทยไทยพาเที่ยว
ไทยเที่ยว เทรนไทยทา
ไทย
ไทม์ไลน์ไทย
ไทยพาเที่ยวไทย
โอ๊ยยาก
ไทยพาเที่ยว
รถไฟฟ้าพาเที่ยวไทยเลาะไทยไปกับบุก ตะลุยไทยลอยฟ้าเที่ยวรอบกทมรถไฟฟ้าชื่อรายการยาวมาก
จริงใครจำได้อะแม่
ช่วยเที่ยวไทยเช็คอินถิ่นไทย เช็คอินถิ่นไทยไทยไฟฟ้าไลฟ์สไตล์วิ ไทยไฟไหมล่ะ โอ้ยยากอ่ะ ก็บอกแล้วเอาง่ายๆไปเที่ยวกันจบ ไปต่อกันค่ะ หนูบอกแล้วให้ชื่อรายการไปต่อกันค่ะ
เออ เออไปต่อ
คิดรายการเหรอเออคิดชื่อรายการ วันนี้ถ่ายรายการแบบไม่มีชื่อรายการ
ใครเป็นสปอนเซอร์คนแรกเราตั้งชื่อรายการนั้นเลย
อ่ะสมมติ สมมติเป็นเอ่อ สมมติเป็นนางร้ายตั้งชื่อรายการนางร้ายเหรอ
ลายเที่ยวไปเลย
ลายเที่ยวฮะ ไปเรื่อยพี่บุก สมมติยาดมพม่า อุ๊ย ไปเที่ยวไทยกับแก้มพีท ไปกันเลยไทยแลนด์ นี่ ไทยสถานีดีต่อใจเที่ยวมั่วทั่วไทยเหลือจะเชื่อเที่ยวไทยกับแก้มพีท ไลฟ์สุดท้ายว้าย
มีงานแล้ว
เก่งไปปะ
ไม่เก่งพี่จุ๋มเปลี่ยนแบบแล้ว
บุ๋มตกหมึก
ผมจะได้อะไรนะ
เที่ยวไทยกับนางร้ายตู้คีบทั่วไทย ร้ายสุดทักรักสุดท้าย
เอ้ยเรามีเหลือง
ร้ายสุดทัก
เรามีเหลืองกับชมพู
งั้นเราเขียว
เอาเขียว
แก้มพีทเที่ยวไทยพาเพลินไทยลังชิว บุ๋ม บุ๋มพีทที่ไหนคะแล้วรู้ไหมเหินชื่อคิดชื่อรายการว่าอะไร เหินที่เดินดอย
หอยที่เดินได้
ชื่อรายการเหินที่เดิน
หอยที่เดินได้หอยที่เดินได้
เลดบูดมาก
หมดแล้วว่าอีกเล่นอีกพันหนึ่งได้ปะ
อะไรสองพันแล้วนะพอเหอะ
อีกพันหนึ่งเลิก
ไปกันไทยแลนด์ไทยแลนด์แก้มพีท
นี่แล้วก็ร้านนี้มีไทยโดมเป็นของรางวัลนะรู้ยัง
ใช่หรอไหนอ่ะ อุ้ยมีไทยโดมเป็นของรางวัลด้วยหรอ
มีสติกเกอร์ด้วยวันนั้นเอามาให้
โอ้ยสติกเกอร์มาน้ามาให้หรอ
ใช่
ใครยังตามหาสติกเกอร์โมนี่อยู่ต้องมาเล่นที่นี่
เขาไม่ให้เนาะ
อ้าวหรอ
เจ้าของพี่เจ้าของร้านชอบ
อ๋อเก็บไว้เอง
ค่ะ
tie-in ให้เราอย่างนั้นเลยหรอ
ไม่ให้เอาเขียว
รอดอ่ะ
พี่ลินได้คิด
ที่ไหนคะเซ็ตพอยต์ค่ะกบพีท Amazing ไทย
ไม่มายาก
Where is ไทย
อยากได้อันเนี้ย
ไปกันไทยแลนด์ไทยแลนด์แก้มพีบุ๋มพีทวีทบุ๋ม โอ้ย เลี้ยวทั่วแก้มพีสาขาไหนคะนางลายเที่ยวไทย เหนื่อยอ่ะ
ไม่ต้องเอาคำว่านางร้ายแม่ไม่เอาคำว่า
ไม่ต้องมีชื่อรายการจบ
เออไม่ต้องพูด
จริง รายการ เอาเถอะ
ระวังโดนโอเค
ก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
คิตตี้ไหม
ไทย Time in Trend เที่ยวไทยกัน อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยนะ ที่จีน
คิดง่ายอยู่เนี่ย ผมก็ได้แค่อันเนี้ย
<laughs> อุ้ยสองยี่สิบบาทได้เลยเลย
เดี๋ยวไปหมดปลาหมึก
เลิศนะ
มันเป็นเหมือนราวตากผ้าแล้วเป็นที่ที่ชั้นอย่างเงี้ยพับผ้า
รายการแล้วแต่บุก
ก็แล้วแต่เถอะอย่างเงี้ยรายการได้ปะ
รายการขอร้อง เที่ยวทุกวันเออจบ กำลังไอ้นี่ เที่ยวทุก จะไปไหนก็ไปไทยแลนด์เออ รายการยาวมาก
จริง
จะไปไหนก็ไปวิฉันชอบอ่ะจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมีคำว่าไทยก็ได้ เที่ยวมาไทยสไตล์แก้มผีเลือกแก้มผีก่อนคีบทุกตู้ตามฉันมา สาขาไหนคะเซ็ต
เซ็ตพอยต์มีสาขาเดียว
รายการเที่ยวไหมพี่
เที่ยวไหมเที่ยวไหมมัสซา
เที่ยวไหม ตามฉันมา
ไม่คีบขึ้นมาสักนิด
ไทยแลนด์ดินแดนค่ะ โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ
ไทยแลนด์ดินแดนมัสซา
ไทยแลนด์ดินแดนเคอรี่ เที่ยวมาเที่ยวไป จะไปไหนก็ไป ฉันจะชอบอันเนี้ยดูเป็นเราดีอ่ะ สวัสดีค่ะ จะรายการจะไปไหนก็ไป <laughs> ดูเป็นพวกเราปะ แล้วพี่ผมพูดได้คนเดียวนะเพราะพี่พีพูดไม่ได้อรรถรส กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการจะไปไหนก็ไป
ง่าย
จริง
เนาะ
จะไปไหนก็ไป
ไปไม่แน่
พี่พีทมาพี่พีทมาพี่บุ๋มได้พี่พีทได้ชื่อรายการแล้วจะไปไหนก็ไป
ไหนพี่ลองพูดสิ
ไหนพี่พีทลองพูดตามนะคะ จะไปไหนก็ไป พี่พีทบอกว่าอยู่บ้านแล้ว
ค่ะ
พี่พีทเราได้ชื่อรายการแล้วให้ทุกคนโหวตจะไปไหนก็ไป แม่ทำไมมันไกลกว่าเดิมอะ ไปปะแก้มพีทไปกันนะตามใจแก้มพีทไปไหนไหนไปไปกันไปทั่วไทยปล่อยใจไปกับบุ๋มไทยแลนด์ดินแดนไทยโดมโอ้ยเหนื่อย
ไทยแลนด์ดินแดนไทยโด
เหนื่อยอะคนดูอะ
คนดูกี่โมง เฮ้ย ก็อาจจะยัง
มาตามบุ๋มพี่พีทบอก
พี่เลิกดีมาตามหมูคืออะไรเอ่ย
รายการเขาอยากให้มีชื่อบุ๋มไงรักมาก
ไม่ต้องมีบุ๋ม
เขาหวานกันมาก เขารักกันมากมากเลย
ก็มีกันอยู่สองคนไม่รักรักใครเอ่ย
เอา
ใกล้ครบแล้วนะสามร้อยห้าสิบแล้วนะ
บางที บางทีก็รักไงบางทีก็วีดกันไงแต่ช่วงนี้เขารักเอ่ยมาก
ไม่เคยมีช่วงแบบนั้นมาก่อนคิวเต้าข่าวไม่ดีเหรอ
แหน่ รายการมาตามคิว พี่พีทบอกโอเคนั้นเปลี่ยนเป็นรายการมาตามคิว พี่พี
ก็บอกแล้วว่าสปอนเซอร์คนไหนเข้าอันแรกก็อันนั้นเลยสมมติว่า
เช็คอินทั่วไทยสมมติว่า
สมมติว่าแบรนด์กระต่ายเข้าก็บอกว่ากระต่ายพาเที่ยว
พี่บุ๋มไปเรื่อยอ่ะ
ก็ใช่ไงถ้าไฮโลเข้าหรือน้ำก็เสร็จน่าจะเข้าไปละวิตามินก็ดื่มมันคุณคุณ
แล้วเขาเข้าแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะ
เข้ายาวสิ
อ๋อเข้ายาวไปเลยใช่ไหม
ชื่อรายการก็เป็นตามไอ้นี่เลย
อ่า
ไปขายมาก่อน
อ่าเข้าใจเรื่อง
โอกาสพิเศษเลยนะคะและชื่อรายการจะเป็นชื่อของ
อ่า
แบรนด์ แบรนด์นั่งร้านไปเลยใช่ไหม
สมมติว่า สมุนไพรปู่เจ้าสมิงพรายเข้าก็คือชื่อรายการปู่เจ้าสมิงพราย
สมมติโปรตีว่า
ก็ปกติว่าเลยปกติว่า on tour ไปไหนก็ไม่ปวดเข่า
ขอร้อง ขอร้อง สมมติคอนเวิร์ตเข้า
คอนเวิร์ตเดินได้ทุกที่ไม่มีหยุด
เออว่ะ
คอนเวิร์ตเดินเต็มที่ไม่มีอยู่เหรอแล้วเขาว่าไทยไปไหน
คอนเวิร์ตเดินได้ทุกที่ไม่มีหยุด
ไม่มีเมื่อย
ไม่ร้อนไม่ออกไม่แดดไม่เมื่อย
แล้วแล้วถ้าเกษมราชเข้าอ่ะ
เกษมราษฎร์เข่าไม่ทรุด ขึ้นได้ทุกสถานี
ก็ดีนะ
อ่ะสมมติเซ็ตพอยต์ขอเป็นสปอนเซอร์แล้วจะดูไลฟ์สด
เซ็ตพอยต์กดเลยไม่มีหา
สมมติเดี๋ยวพี่
เซ็ตพอยต์กดเลยไม่มีเมื่อย
ในฐานะที่น้องบุ๋มมามามาคีบกับพี่บ่อยหลายหมื่นแล้วเดี๋ยวพี่ลงเอง
เซ็ตพอยต์กดเลยไม่มีเมื่อย
สปอนพาเนี่ยไปเรื่อยไปเปื่อย น้องแบบสมมติว่า รถยนต์ Mercedes-Benz
อาจจะยังไม่เข้า
อ่ะสมมติดีเซ่เข้า
ดีเซ่ตกไปเลยจ้าจะเที่ยวกี่กี่กี่จังหวัดกี่ที่ก็ไม่มีออก
ชื่อรายการเหรอ
นี่ชื่อรายการ
ชื่อรายการยาวเลยเนาะ
ชื่อรายการว่า
แคปชั่นไม่มีแล้วนะ
ไม่ฟังนะชื่อรายการจะชื่อว่าดีเซ่จะตกกี่ทีไม่มีวอกไม่มีรอยไม่เป็นคราบ
เป็นบ้าเหรอ ไม่และไม่มีแคปชั่นเหรอเพราะว่าแค่ชื่อรายการก็เต็มแล้วเพราะว่ามันตัวอักษรร้อย slash ร้อยใน วาย ที
ไม่เอา
นั้นเราจะไม่มีชื่อตอนเลยนะ
เราไม่ต้องมีชื่อตอนชื่อตอนไม่จำเป็นเพราะสปอนเซอร์เว้ย ครบแล้ว
เที่ยวไม่มีอ่อมสมมติปุยนุ่น
ปุยนุ่นไปไหนก็เบาหวิว ไม่ปุยนุ่น
ซึ่งตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมด้วยซ้ำ พออ่ะ
บอกแล้ว
สมมติเป็นน้ำ
เอาง่ายๆนะ welcome อะไรนะคิว
ฮะ
welcome
อ่ะสมมติกระเป๋าเคสฮาเดน
นะคะ
กระเป๋า
หิ้วไปเลยจ้าไม่ต้องกลัวพังพังก็ซื้อใหม่
welcome นะคิว
โอ้ยเหนื่อยอะ เร็วเข้ามาเลย
นี่ก็จะ welcome อยู่นั่นน่ะโอ้โหจุ๋ม
ฟิวนุ่นรุ่นโมเน่เออฟิวนุ่น ฟิวนุ่น
มาไม่เหรอ
ใช่
วุ่นวายไปกับบุ๋ม น้องงอแงจบ เที่ยวไทยแบบงอแง
นี่ผมครบรอบแล้วนะรู้ยัง
บุ๋มจะไม่ยอมแพ้ครบรอบป่ะหรอ
ใช่
แล้วบุ๋มจะเลือกลอสโซ่หรอ
ผมก็เลือกไปเรื่อยๆว่า
เลือกปิกาจูให้พี่พีทดิ
ไม่เอาจ้าพี่ไม่เอาเนาะพี่ก็เอาไปขายทิ้งอยู่ดี
อืมเอาซูโทเปียไหม
ชื่อให้ไหม นี่การเรียกชื่อให้พี่บุ๋มหน่อยได้ไหม
เออสกายเนี่ยเด็กเจนอัลฟาเร็วลูกรายการท่องเที่ยว
จึ้งๆเลยสกาย ชื่อหนึ่ง
สกายบอกว่าอาจจะยังนะ
เอาอาจจะจึ้งก็ได้
ไม่มีใครเข้ารอบเลยวันนี้หน่อยอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าคิดผิด ไม่เป็นไรเดี๋ยว เชิญชวนต่างชาติมาเที่ยว
อุ้ยต้องทำอย่างนั้นแหละได้สองตัวปะ เจ๊จะเอาสองตัวเลยปะ
มันเป็นไปได้ไหมล่ะ
มันเป็นไปได้ถ้าเราเก่ง
ก็อาจจะไม่ใช่เรา
อะไรอย่างเงี้ยนีบละ มันดูเต็มไม้เต็มมือ อุ้ย พี่บุ๋มครบรอบแล้วเที่ยวด้วยกันพยายามเอาสองตัวอยู่ตอนนี้
ใช่
เป็นฟิล
โลก
โร ทุกคนทำยังไงให้ได้สองตัวเอาเร็วๆไปเรื่อย
ถามสกาย
สกายทำยังไงให้ได้สองตัวลูก ทำเป็นคอนโดก่อน
พี่ทำไม่ถึงคอนโดสักที
ทำเป็นคอนโดก่อนสกายบอกทำเป็นคอนโด
สกายแม่จะตีนะหรือยัง จะไปบอกเทคนิคอ่ะ
มาสกายบอกว่าบอกไปพวกพี่ก็ไม่ได้ว่าจะทำได้นะคะ
ก็จริงสกายสกายถึงได้เหนื่อย
สกายขำละหนูพูดไปอ่ะ
พี่ก็ทำไม่ได้
คีบมันครบรอบอยู่ค่ะตอนนี้ ไม่ฟรีจ้า เอามารวมเป็นคอนโดเขาบอกว้าว เฮ้ยยังได้อยู่ เกี่ยวห่วงเลยแม่
ห่วงใครอีกอ่ะ
ห่วงลอโซ่เหรอ เที่ยวกันเอา ใกล้แล้ว
ไม่ได้หรอก
แล้วมันจะเป็นคอนโดได้ยังไงอะตัวมันใหญ่มากเลยอะ ต้องเอาซูโทเปียข้างหลังปะ
ที่ไม่ได้
ลองไปเรื่อยๆสิ ห่วงสีชมพูเขาบอกให้เอาห่วงลอโซ่ จิ้มเข้าไปในห่วงลอโซ่นั้นน่ะ เจ๊เขาจิ้มเข้าไปในห่วงลอโซ่ให้ได้
โอ้โหพูดเป็นเรื่องหนังการ์ตูน
อ่ะลองดูสิ
จิ้มพอไหม
เออเออเอาไม่แน่ไม่แน่ เอามาวงปากกล่องก่อนพูดเหมือนง่ายพอมันคีบติดมันคีบเลยเนี่ยมันครบรอบอยู่ รอรอบเดี๋ยวค่อยทำคอนโดเนี่ยครบรอบแล้วค่ะตอนเนี้ย คีบหูน้องค่ะ ตอนนี้ครบรอบแล้วค่ะอุ้ย เออจะมันจะแต่มันไม่น่ามาทั้งสองตัวปะ
จริง
เพราะว่าเป็นหนักทั้งคู่
ข้างหน้าแมว
ตัวเธอ ขาอ่อนแรงไปเอาตัวหลังมามันจะลากตัวหน้าลงปล่อง มันยังไม่เป็นคอนโดไงตอนเนี้ย ตัวสีเหลืองใกล้ตู้ก็ได้นะแม่เขาบอก
เอาให้มันได้สักตัวเถอะตอนเนี้ย
ที่ไหนพี่คิวเซ็ตพอยต์ ได้แล้วเนี่ย จบละสิ้นสุด สิ้นสุดทางเลื่อน
ทำตั้งนาน
เย่ ทำตั้งนานได้ตัวหนึ่งเหมือนเดิม
อยากได้กระต่ายซูโทเปีย ได้ไหมคะ กระต่ายได้ไหม
อ่ะเราไปดูฝั่งโน้นกันบ้าง อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะครบรอบยัง
ยังเพิ่งหยอด
อย่าอุ้ย
หกวิตัวหกวิ
เอาใหม่
เราไม่เน้นเล่นได้นะคะเราเน้นครบรอบฝันก็เน้นครบรอบเหมือนกันเมื่อกี้ห้าร้อยห้าสิบครบรอบเวอร์
มันไม่ได้ครบสองอัน ตัว ครบสองอันตัวไปไหนแล้ว
เอ ไอ สรุปให้บอกว่าเที่ยวไทยกับบุ๋มและแก้มพีท เอ ไอ Summary บอก
เที่ยวไทย
อุ้ยเกือบได้หนึ่งตัวเกือบได้สิบบาท
จบละไม่ได้ละ
จะไม่ได้เลยเหรอ
เที่ยวไทยอะไรนะ
ตู้นี้น่ารัก
ไปชานชาลาไหม
ชายชลาเลยเหรอ
เอาเราจะไปรถไฟ
ชานกะลาไหมเพราะว่าเมืองไทยเท่ากับแดนกะลา
เหรอโอ้โหคิดดู
ชาน
ชลาไงชลารถไฟไง
เออก็ชื่อรายการชานชลา
เออ สถานีนี้
ใช้ทอง
สถานีนี้ มีดี ที่ไทย
รายการชันชลาจบคือฉันแก่
เออ ดีไหม
ฉันแก่ ฉันชลา
รายการนี้มีดีที่ไทย
ฉันชลา
ชานชาลานี้มีที่ไทย สถานีนี้มีดีที่ไทย
ต้องโยกโยกขาไปด้วยค่ะเขาบอก
โยกแล้ว
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ย คีบให้มันสุ่มๆกันสิเดี๋ยวก็ได้แต่ตัวรบกวนขับรถมาที่เซ็ตพอยต์เลยค่ะมาทำให้ดูหน่อย
โยกเป็นไงล่ะ
จริง รบกวนขับรถมาเดี๋ยวนี้ค่ะ มาทำให้ดูหน่อย
เจอกันที่ชานชาลา
แรงมาก เขาบอกว่าแรงมากก็มันยากอ่ะคุณแม่ พักร้อนที่เมืองไทย ขี้แพกอไปภูเขาเดี๋ยวมันก็หล่นหลายตัว
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
โอ้